Yeah yeah yeah
Yeah
yeah yeah
yeah ดีค่ะ
yeah
ดีค่ะดีค่ะ
อ่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะเพิ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ร์ทสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะขอต้อนัรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ
บ
เคพี
เค พี เอ็น Live สดแสบซีดติดขอบจอครับ
เอ็น Live สดสด ติดกับจอค่ะตีดังป้าบเลยอ่ะ
วันนี้อยู่กับเพิร์ดหมิว
ถูกต้อง วันนี้เราสวยเนาะ
เอฟเฟกต์นี่คืออะไรวะเพิร์ดหมิวตื่นเออ
พลอยว่าไง เหมือนแบบ ใช่หรออะไรอย่างงี้ปะอ่ะโอเควันนี้เราสองคนให้อยู่พร้อมที่จะนำความเคลื่อนไหวอัปเดตของหนุ่มสาวหน้าตาลีหน้าตาดีลีลาเดชจาก
ใช่ ครับ
เค พี เอ็น Live
นั่ง นั่งสุด
นะคะเอ้ย เค พี เอ็น Award เอามาฝากกัน
เค พี เอ็น Award ครั้งที่ยี่สิบสาม
ครั้งที่สาม
The Battle Series ด้วยครับ
โอ้ยเจ๊จะบอกว่าเจ๊ได้ไปเขาเรียกว่าสัมผัสบรรยากาศจริงมาแล้ว
ว่า อ๋อ ไม่คือเพิ่งไปครั้งนี้ครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ใช่จะว่าอย่างนี้ก็ได้เฮ้ยจะบอกว่าสุดมาก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เออ
เริ่มตั้งแต่เขาเรียกว่า production เลยคือแสง
เดี๋ยวย้ำย้ำผู้ชมก่อนว่า week ที่ผ่านมานี่คือ week อะไรนะ
My Idol by เค ทีบี
เอ
เออ
อเป็นไงบ้าง
โหอลังการแบบแสงสีเสียง
เวทีเป็นไง
สุดน้องพี่คิดว่าอยู่ใน Impact
ตกใจปะตกใจปะ
ใหญ่ว่า
มันไม่เหมือนเวทีการประกวดร้องเพลงอะใช่ ไหม
no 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 อืมอืมอืมเหมือนเป็นคอนเสิร์ตเลย
เหมือนเป็นคอนเสิร์ตแล้ว อืม
มีแบบว่าเดินแบบ center มาตรงกลางเอออะไรอย่างนั้นแล้วก็แบบแสงสีแบบเฮ้ยสุดมากมีจอมีแบบคือไม่ใช่ว่าเป็นจอแบบบนบนจอ
แคทวอล์กเป็นแคทวอล์กเออ อืม มีอะไรนะ จอแค่โอเค
แกได้ยินว่าอะไร
จอจอ
เอาจริง แกแกมันบ้า
จอเฮ้ยแต่ รายการเราสิบสามบวกแค่
ทายพูดได้เอาเมื่อกี้แกได้ยินว่าอะไร
ไม่เป็นไรจอ ดอ จอ
แก แกบ้าหรือตายละ
ตอตอโอเค
เออนั่นแหละแบบเป็นแบบจอใช่ป่ะแบบไม่ใช่อย่างนั้นคือแบบมีจอแบบเต็มพื้นที่
เออ เออ
เฮ้ยทุกอย่างโอเคมาก
แล้วเป็นไงกรรมการเป็นไง
แล้วประทับใจ กรรมการก็แซบเวอร์
ชอบใครสุดกรรมการ
เจ๊แหม่มคือฮาแบบฮาตลอดเวคือแบบนางตลกมาก
อือฮึแต่ได้ข่าวว่าเหมือนคอมเมนต์แรงเหมือนกันนะสัปดาห์ที่ผ่านมา
เออพี่ พูดเลยว่าแรงมาก
จริงเหรอ
เริ่มตั้งแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรคู่สองคู่แรกเนี่ยคือเปิงเลย
โอ้โห
คือโดนกระจายเบิร์นกับเข้าหลังเวทีแทบจะไม่ถูก
อืม ใช่เลยอือหือ
อืม ส่วนเขาเรียกว่าคู่ที่โดนใจเจมากๆและโดนใจกรรมการเป็นเอกฉันท์มากๆก็คือ
คือใคร
เอ็น แอล
เอ็น แอล คือ อืม
น้ำหวานแอนลูกทอน
อ๋อ เหมือนอ๋อมันเขาร้องเพลงนิวจิ๋วใช่ไหม
เออเขาไม่ใช่ เอ็นเจเขาเป็นเอ็นแอล
อ๋อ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 
เฮ้ยสุดมาก
อ่าฮะอ่าฮะ
คือแบบเขาเรียกว่าสะพรึงเอาเอากันแบบขนลุกแล้วแบบเจ้เป็นครั้งแรกที่มาเขาเรียกว่าเคยดูแบบประกวดทั้งหลายไม่เคยโหวตเนี่ยยอมเสียเงินโหวต
นี่ทำรายการมาตั้งนานไม่เคยบ่น
ไม่เคยโหวต เนี่ยเนี่ยครั้งแรกจริงๆเอาเอาก็ดีไงนี่เราได้ได้เขาเรียกว่าสนับสนุนเค
<laughs> รู้กันหมดเลย อ่ะ โอเคแต่ว่า
พี เอ็น ที่สำคัญเราชอบด้วยโหวตไปเลยน้ำหวานลูกตาลรับไปเลยเต็มๆคนละหนึ่ง
อ๋อ
เอส เอ็ม เอส
เอาละเอาละแต่ว่าสุดท้ายสุดของวันนั้นปรากฏว่ามีสองคน
ว่า จริง
ที่ต้องออกจากการแข่งขันไปนะครับก็ซึ่งเราไม่อยากให้ออกเลยจริงๆเนาะแต่ว่า
ใช่นั่นก็คือ เอองั้นอย่าออกแทนดิ
แต่ถ้าไม่มีใครออกวันนี้ก็จะไม่มีแขกรับเชิญ
จริงๆ
<laughs> ก็นี่สองคนนี้คือใครบ้าง
ก็คือน้องฟลุกนั่นเองกับน้องพลอยนะคะสีแดงกับสีน้ำเงินฝั่งละหนึ่งคน
อืม ใช่เลย ครับผม ใช่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวพบกับทั้งสองคนแน่นอนนะครับ
ก็ ใช่แล้วนะคะ
เราย้ำมันก่อนดีกว่าว่าสมมุติมีใครแบบเฮ้ยเชียร์น้องฟลุกน้องพลอยอยากให้กำลังใจอยากมีอะไรพูดคุยหรือว่าทั้งหกคนที่เหลือก็ได้นะครับอย่าลืมส่ง
นะ ถูกต้อง ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกันนะครับพิมพ์ เค พีเอ็น
นะฮะ
ตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า นะครับ
ใช่แล้วนะคะหรือว่าอยากจะมาทาง Facebook Twitter เราได้เช่นเดียวกันค่ะที่
อืม
Pop Live ที วี นะคะและ Instagram Follow มาเลยค่ะที่ pop underscore ที วี ฝากพี่สีสวยไหม
สวยสวยสีสีอะไรนะ
สีอะไร
สีอะไรนะ
<laughs> สีแดง
อ๋อ
อ่า
ทำไมมันแดงเข้มๆอ่ะ
โอเค ใช่แดงแดงเลือด
อ๋อ
อืมโอเคต่อนะ พอดโอ้ย
มามามาเราย้ำกันอีกสักหน่อยเรื่องโหวตเพราะว่าการที่จะไม่ให้มีคนออกจากการแข่งขันเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับเวทีนี้ก็คือการโหวต
ถูกต้อง ใช่แล้ว ก็คือ ถูกต้อง
เพราะว่าโหวตเนี่ยมันมีมูลแบบน้ำหนักถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เฮ้ยมันเป็นผลนะน้องพี่พูดจริงๆคือกรรมการ
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผลก็จริงแต่ไม่หนักเท่าผู้ชมทั้งประเทศอีก
จิ๊ด ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โหวตยังไงคะ
ครับ นี่เลยครับพิมพ์ เค พี เอ็น ตามด้วยหมายเลขที่ชื่นชอบนะครับน้องๆตอนนี้ก็เหลือหกคนแล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็ส่งไปที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าห้าห้า เลยครับ
ใช่แล้วนะคะหรือว่าใครอยากจะได้ร้อยโหวต
เออแบบแบบเข้าไปดูใกล้ๆเลยแล้วได้ทีเดียวร้อยโหวตด้วยแล้วก็ได้ไปเห็นบรรยากาศแบบจริงๆแบบที่พี่หมิวตื่นเต้นมาเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ ที่นั่งวีไอพีด้วย โอ้ ถูกต้อง
นี่เลยง่ายๆครับพิมพ์ทีส่งไปที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าห้าห้า เหมือนกันครับ
ถูกต้องแล้วนะคะส่งเข้ามากันเยอะๆเลยค่ะทั้งสองสามสี่ห้าช่องทางตรงนี้แต่สำหรับอาทิตย์หน้า
ได้เลยได้เลย นี่ สำหรับอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้เจ๋งกว่าเดิมเยอะเออ
เอออาทิตย์นี้ เจ๋งกว่าเดิมเยอะเพราะว่าเราได้เขาเรียกว่าตัวเทพจากเวทีการประกวดอย่างเงี้ย
ทั้งประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเวที
ใช่แล้ว
The Star
อ่า
เวที เอ เอฟ
ค่ะ
รวมถึงเวทีแบบรุ่นพี่ เค พี เอ็น เหมือนกัน
ใช่แล้วคือแบบว่าครบเลยนะอะลองบอกกันซะหน่อย
ใช่เลย ครับกับนี่เลยวีควีคในโจทย์ว่า Be My Guest ครับเดี๋ยวเรามาบอกกันดีกว่าว่ามีใครมาบ้าง
ถูกต้องแล้วนะคะ อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มเริ่มจาก เค พี เอ็น Award รุ่นพี่ก่อนดีกว่าครับก็คือพี่เพียวแล้วก็เฟืองนี่เองนะครับจาก
เอาเลย ใช่แล้ว
เคพี เอ็น ปีปีนู่นแล้วก็ปีที่แล้วเออ
ใช่นะคะส่วนเดอะสตาร์ก็มาเช่นเดียวกันนะคะกับหนุ่มตั้ม
เออ
และนี่เลยนะคะฮันเดอะสตาร์
อืมรับรองว่าเวทีแบบ
โอ้ยตายละ เท้าไฟเป้ากระเด็นใส่จอแน่ๆ
เดี๋ยวนี้ไปดูชัวร์เสาร์นี้
โอ้ย เพิร์ดบางทีอย่าตัดสินเราแค่เปลือกนอกดีเอออะไรอ่ะ
อ่ามามาต่อไปสำหรับ เอ เอฟ ก็ไม่แพ้กัน
เออ เอฟใครมาคะ
มีทั้งคนโหแบบเสียงพลังสุดๆเลยอย่างพี่ต้น
อ่ะฮะ
เอ เอฟ นะครับแล้วก็สุดหล่ออย่างจังอย่างเต๋าเออเต๋า
อ่า อ๋อ
เอเอฟ นี่เอง
โอเคเลยนะคือแบบว่าตัวเทพๆจากสามเวทีนี้มาอย่างแน่นอนนะคะติดตามให้ดี
ใช่ ครับแต่เรายังไม่บอกนะว่าใครคู่กับใครอะไรยังไงเออ
โอ้ยไม่บอกไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวไปรู้เอาในบนเวทีอย่างแน่นอนในเสาร์หน้าที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะส่วนเขาบอกว่านอกจากสองคนนั้นออกไปแล้วแต่หกคนที่เหลือเนี่ยเขาก็ยังมีข้อความ
ครับ หืม อ๋อ
มีอะไรมาฝากบอกอย่างเช่นกันแต่ก็ต้องติดตามให้ดีในรายการของเราอืม
ได้เลยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพักกันสักแป๊บนึงดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้เจอกับน้องพลอยแล้วก็ฟุกนะครับเดี๋ยวพักกันสักแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้ากับรายการ
ยินดีค่ะ เคเบนไลฟ์
สดแสบ
แสบซีดติดขอบจอค่ะ
ซีด ติดขอบจอครับ